ฉันสติไม่ดี ฉันเป็นคนบ้า
สวัสดีค่ะ Action โอ้ย สวัสดีค่ะ ก็สอบอะไรอยู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูนาต่อขันชัยว้ายโอ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูนาต่อขันชัยฟาร์มว้ายว้าย
ฉีดยาให้มันตายไปเถิดหมอ
โอ๊ย เดี๋ยวคือสงบเฝ้านะ เอาไว้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูนาจากช่องต่อขันชัยเหล่าไก่เงินล้านนะคะ อันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เราออกกล้องนะคะ เราก็จะอยากหัวนิดๆนะคะ สวัสดีค่ะพบกับหนูนาจากช่องตอขันชัยเหล่าไก่เงินล้าน
ฉันสติไม่ดี ฉันเป็นคนบ้า